สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวคุกกี้รสเชอร์รี่นะครับ คุกกี้ที่ เป็นระดับนะระดับ common ที่ดีที่สุด อุปกรณ์ที่แนะนำให้ใส่นะครับ ก็จะเป็นโจมตี pure ๆเลยนะ เพราะว่า พวก ulti ของพวกเชอร์รี่อะไรนะครับ จะไม่มีติด critical นะครับ ก็จะมีตามนี้เลยครับ ส่วน op ก็ผมใส่ไปก่อนเฉยๆครับ นี่ก็จะมีพลังโจมตีเฉยๆเลย เพิ่มพลังโจมตีทุกอันเลยนะ หรือไม่ก็จะเป็น damage ธาตุก็ได้ครับ ถ้าใครจะทำมาเป็นตัวหลัก เอามาแบกหนูโจ หรือว่าเป็นรังผึ้งก็ได้นะครับ แบกได้ ส่วน artifact อะครับ ก็อาจจะใส่เป็นตัวมัน แต่ผมเอามา combo กับตัวหลักก็เลยใส่เป็นตัวนี้ ลดต้านทานของธาตุไฟนะครับ ซึ่งเอามา combo กับตัว ซอสพริกกับพริกป่นนะครับ skill ของน้องเชอรี่ก็ skill แรกนะครับก็ เป็น passive skill นะ เราสามารถชาร์จตีได้นะครับ ซึ่งความเสียหายตามต่อการโจมตีเพิ่มความเสียหายธาตุไฟด้วยนะ เป็น combo ไฟที่ดีมาก นี่ อันนี้เป็นชาร์จตีได้นะครับ ส่วน ulti ก็จะมีเครื่องหมายธาตุนะครับ เป็นสัญลักษณ์ธาตุ อันนี้เป็นอันเดียวกันหมดนะครับ ก็คือเราสามารถเอาธาตุเดียวกันมาตี มันจะได้ระเบิดธาตุที่แรงขึ้นนะครับ เอ้ยไม่ได้ที่แรงขึ้นที่เร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวเป็นนี่แล้วกัน เดี๋ยวผมลงหนูโจให้ดูเลย คือมาปุ๊บเราก็วิ่งไปขวาล่างเลย แล้วเราก็รอกด ulti พอเกิดปุ๊บเรารีบกดเลย ปุ๊บพอเราปาแล้วก็ล่อพวกกีกี้ข้างหลังเหลือมา แล้วมันจะมีตัวใหญ่พุ่งมาอย่างนี้ครับ เป็นตัวฟื้นฟูพอมันโดดเสร็จปุ๊บเราโดด ulti อย่างนี้ใส่มันเลย แล้วก็สลับเป็นพลิกฟันไปเลย เอาไม่ถึง เอา <laughs> โอเค ผม ulti ไปเลยนะ damage จะไม่ทัน พอมีทั้งโล่ มีทั้งตัว damage หมู่ก็ผ่านสบายๆครับ หนูโจระดับ8แล้วก็ถ้า ulti รีมากดเลยครับ นี่ ต่อยไปเลย ซึ่งดีมาก เพราะว่าเนี่ยทำ damage หมู่ได้ตลอด แล้วแถมแรงมากเลยนะครับเนี่ย ตัวเชอรี่มีประโยชน์มากๆ อีกตัวหนึ่งเลย ใครที่สุ่มได้ซ้ำๆก็มาลองก็ได้นะครับ พวกตัวที่ไม่ใช่ตัวใน meta ลองเล่นดูครับ เผื่อแล้วคุณจะติดใจ นี่ผมปาฟื้นฟู แล้วก็ปานี่เข้าไป แล้วอัดเข้าไปเลย ซึ่งแรงมาก ส่วนคลิปรีวิวพริกก็จะเป็นในคลิปเก่าๆตามไปดูได้นะครับ นี่อันติไปเลยก็ได้ครับ เพราะว่าแรงเหมือนกัน เป็นอันติหมูด้วย โอเค ประมาณนี้ครับ ถ้าลงดีๆก็น่าจะได้ S บวกได้ไม่ยากครับ โอเคครับ